วิกฤตการณ์โควิด สิบเก้า กว่า สอง ปีที่ผ่านมา หมอลำเป็นอาชีพที่รับผลกระทบโดยตรง หมอลำบางวงเข้าขั้นวิกฤต แต่บางวงสามารถอยู่ได้และขยายตัวจนสร้างอาชีพใหม่ๆ ส่วนสำคัญที่เกิดขึ้นคือการปรับตัว ความสร้างสรรค์ของคนในอุตสาหกรรมหมอลำบันเทิง กุญแจสำคัญของการคงอยู่ของหมอลำจะเป็นอย่างไร ร่วมหาคำตอบได้ใน The Soft Power of Molam สี่จุดศูนย์ การปรับตัวของธุรกิจหมอลำ วิวัฒนาการหมอลำในอดีต เริ่มมาจากคนแสดงเพียงคนเดียว พัฒนามาเรื่อยๆ จนถึงยุคที่ได้รับความนิยมสูงสุด เกิดคณะหมอลำขึ้นกว่าร้อยคณะในภาคอีสาน พัฒนากลายเป็นคอนเสิร์ตลูกทุ่งหมอลำเต็มรูปแบบ และก้าวเข้าสู่พื้นที่ออนไลน์ ทำให้คนทั่วทุกมุมโลกสามารถเข้าถึงหมอลำได้ ด้วยเหตุนี้เอง เมื่อเจอสถานการณ์โควิด สิบเก้า แบบไม่ทันตั้งตัว จึงเป็นข้อได้เปรียบของหมอลำที่สามารถเตรียมตัวและปรับตัวได้เท่าทันสถานการณ์ ด้วยเหตุปัจจัยด้านการลงทุน ภาวะผู้นำของศิลปิน ผู้ประกอบการธุรกิจหมอลำ การรักษาฐานผู้ชม และกระแสความนิยมบนโลกออนไลน์ การปรับรูปแบบการนำเสนอ การปรับรูปแบบองค์กรและการบริหารจัดการธุรกิจ ปัจจัยเหล่านี้เองที่ส่งผลให้คณะหมอลำอยู่รอดจนถึงปัจจุบัน การขยายตัวของธุรกิจหมอลำทำให้เกิดอาชีพใหม่ๆขึ้น เช่น บริการห้องสตูดิโอสำหรับการถ่ายทอดสดหมอลำรูปแบบออนไลน์ ช่างเทคนิคผลิตผลงาน ทีมถ่ายทอดสดและตัดต่อวิดีโอ และอาชีพอื่นๆอีกมากมาย อีกทั้งยังมีอาชีพเสริมที่สามารถทำควบคู่กับธุรกิจออนไลน์ เช่น จำหน่ายน้ำปลาร้า เครื่องสำอาง กาแฟ และเครื่องดื่มชูกำลัง ในช่วงของการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า หมอลำหันมาใส่ใจในการประสานความร่วมมือกัน มีการสลายกำแพง พูดคุยเพื่อแลกเปลี่ยนกันมากขึ้น แนวโน้มอนาคตธุรกิจหมอลำ หลังสถานการณ์โควิด สิบเก้า ธุรกิจหมอลำจะอยู่ในรูปแบบผสมผสาน หรือไฮบริด มีทั้งการแสดงในพื้นที่จริง และการแสดงในพื้นที่เสมือนควบคู่กัน ส่งผลให้กิจกรรมทางเศรษฐกิจเกิดขึ้นอีกมากมาย จากฐานการแสดงหมอลำ
หมอลำถือเป็นจิตวิญญาณของคนอีสานที่บอกเล่าเรื่องราว วิถีชีวิต ความเชื่อ วัฒนธรรมและคุณค่าของชาวอีสาน ผ่านการลำตามท่วงทำนองนะครับที่ได้สืบสานมาหลายชั่วอายุคน ในงานวิจัยของเรานะครับมุ่งศึกษาพัฒนาการของหมอลำหมู่ หรือหมอลำเรื่องต่อกรเป็นหลักนะครับ พัฒนาการของหมอลำหมู่อีสานก้าวล้ำนำสมัย ผ่านกระแสคลื่น การเปลี่ยนแปลงทางสังคมและเศรษฐกิจมาได้ทุกยุคทุกสมัย จนได้รับความนิยมสูงสุดในรูปแบบของคอนเสิร์ตลูกทุ่งหมอลำนะครับจนกลายเป็นอุตสาหกรรมบันเทิงเชิงวัฒนธรรมที่สร้างรายได้ สร้างงาน สร้างเศรษฐกิจให้แก่คนในท้องถิ่น ก่อนโควิดนะครับหมอลำได้เริ่มเรียนรู้และนำเอานวัตกรรมการแสดงผ่านออนไลน์ เข้ามาปรับใช้ในธุรกิจนะครับเพื่อสื่อสารให้กับผู้ชมที่อยู่ทั่วโลก เมื่อเกิดวิกฤตโควิด สิบเก้า แบบไม่ทันตั้งตัวนะครับหมอลำก็ถือว่าได้เปรียบนะครับที่สามารถที่จะปรับตัวในโลกออนไลน์ได้ตามสถานการณ์อย่างทันท่วงที จนถือว่าเป็นอีกรูปแบบในการถ่ายทอดการแสดงไปยังผู้ชมได้ทั่วทุกมุมโลก จากพัฒนาการและบริบทปัจจุบันของหมอลำนะครับเป็นตัวพิสูจน์ที่ชัดเจนแล้วว่าหมอลำสามารถพัฒนาสู่การเป็นซอฟต์พาวเวอร์เชิงวัฒนธรรมได้เป็นอย่างดีนะครับสามารถเป็นตลาดงานของคนรุ่นใหม่ เป็นกิจกรรมเชิงเศรษฐกิจสร้างสรรค์ที่ก่อให้เกิดมูลค่าทางเศรษฐกิจอย่างมหาศาลทั้งในระดับชุมชนและในระดับประเทศครับ
ผลกระทบทางเศรษฐกิจและการจ้างงานของธุรกิจหมอลำในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาพรวมการดำเนินงานของธุรกิจในอุตสาหกรรมหมอลำบันเทิง ผลกระทบทางเศรษฐกิจของอุตสาหกรรมหมอลำบันเทิงในสถานการณ์ปกติ ผลผลิตรวมมูลค่า หกพันหกร้อยสิบห้า ล้านบาท เกิดการจ้างงานรวมทั้งในและนอกระบบ สามหมื่นแปดพันแปดร้อยสามสิบห้า คน เมื่อต้องเจอกับวิกฤตการณ์โควิด สิบเก้า ธุรกิจหมอลำได้กระทบต่อการจ้างงาน ผลผลิตรวมมูลค่าลดลงเหลือ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบสาม ล้านบาท เกิดการจ้างงานรวมทั้งในและนอกระบบ ลดลงเหลือจำนวน หกพันเก้าร้อยสามสิบสี่ คน
หากจะพูดถึงผลกระทบทางเศรษฐกิจนะคะ ภาพรวมของธุรกิจของอุตสาหกรรมหมอลำบันเทิงของเราเนี่ยในฤดูกาลปกติ ช่วงนี้จะประกอบไปด้วยหน่วยธุรกิจมากมาย ไม่ว่าจะเป็นการออกแบบการแสดง ชุดการแสดง การออกแบบฉากและเวที ในช่วงต่อไปจะเป็นช่วงของการเดินสายทำการแสดงนะคะ ช่วงนี้จะเกี่ยวข้องกับนักแสดง ฝ่ายแสงสีเสียง การเดินทางต่างๆ ซึ่งจะมีค่าน้ำมันที่ค่อนข้างเยอะนะคะ การกินอยู่ของคณะหมอลำ ซึ่งมีคนมากกว่า สามร้อย ชีวิต นอกจากนี้ยังมีธุรกิจสนับสนุนอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นผู้จัดงาน ผู้ขายรายย่อย นะคะ และแน่นอนรวมถึงค่าใช้จ่ายของคนที่เข้ามาชมหมอลำ ซึ่งเป็นค่าใช้จ่ายหลักที่เป็นตัวกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะ ค่าใช้จ่ายนี้คือค่าใช้จ่ายของผู้ชม ซึ่งมีในแต่ละงานเนี่ยมีผู้ชมไม่น้อยกว่า สามพัน คน ค่าใช้จ่ายอยู่ที่ประมาณ ห้าร้อย บาทถึง สองพัน บาท เป็นค่าอาหาร ค่าเดินทาง และค่าที่พัก
ในช่วงการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ทำให้ไม่สามารถทำการแสดงตามพื้นที่ต่างๆได้ จึงปรับเปลี่ยนรูปแบบการแสดง ขายบัตรแบบออนไลน์ ทำให้เกิดธุรกิจใหม่ๆ เช่น บริการห้องสตู ช่างเทคนิคต่างๆ รวมทั้งธุรกิจที่เกี่ยวข้องบางส่วนได้รับผลกระทบ พฤติกรรมผู้ชมและการออกแบบบริการใหม่สำหรับธุรกิจหมอลำ ข้อมูลจาก Social Data พบว่าคณะหมอลำต้องปรับตัวเข้าสู่รูปแบบออนไลน์ เพื่อสื่อสารกับผู้ชมเดิม และขยายกลุ่มลูกค้าผู้ชมกลุ่มใหม่ และการแสดงหมอลำรูปแบบออนไลน์ สามารถเป็นทางเลือกให้กับคณะหมอลำ แต่ยังไม่สามารถทดแทนการแสดงรูปแบบหน้าเวทีได้ทั้งหมด การออกแบบบริการใหม่สำหรับธุรกิจหมอลำ หนึ่ง สร้างเอกลักษณ์หมอลำและประสบการณ์ใหม่ของผู้ชม ยูนิคหมอลำ นำเสนอรูปแบบการแสดงแบบใหม่ที่คงแก่นแท้ของหมอลำเอาไว้ คือ ลำเรื่องต่อกลอนที่มีสังวาสเฉพาะตัว แต่ปรับรูปแบบการเล่าเรื่อง และเชื่อมโยงกับการแสดงส่วนอื่นๆ ทั้งดนตรี ท่าเต้น เสื้อผ้า และเนื้อเรื่องที่ใช้การแสดง ต้องให้เข้ากับยุคสมัย และมีความเป็นสากลเพื่อความเป็น ซอฟต์พาวเวอร์ ได้ สอง หมอลำที่ประยุกต์ใช้ดิจิทัลและเทคโนโลยีใหม่ ดิจิทัลหมอลำ หมอลำต้องปรับใช้ดิจิทัลและเทคโนโลยี เพื่อให้เกิดความสะดวกกับผู้ชมในยุคปัจจุบัน และสร้างสรรค์ผลงานได้ทันสมัย เช่น ถ่ายทอดสดการแสดง ไลฟ์สตรีมมิ่ง ควบคู่กับการแสดงหน้าเวที การเปิดจำหน่ายตั๋วล่วงหน้าทางออนไลน์ รวมไปถึงการนำเทคนิคและนวัตกรรมมาต่อยอด เพื่อสร้างประสบการณ์การชมหมอลำแบบใหม่ สาม การสร้างศิลปินแบบใหม่ และบริหารคณะหมอลำแบบมืออาชีพ Professional หมอลำ การฝึกฝนศิลปินแบบมืออาชีพ เพื่อให้สามารถถ่ายทอดแก่นของหมอลำได้ รวมไปถึงการวางภาพลักษณ์ที่ดีของศิลปิน เพราะมีความสำคัญกับแฟนคลับศิลปิน ซึ่งเป็นคนรุ่นใหม่ และการให้ความสำคัญกับกระแสบนโลกโซเชียล เป็นเรื่องจำเป็นสำหรับขยายฐานผู้ชมที่เป็นกลุ่มคนรุ่นใหม่ ที่จะมีกำลังซื้อในอนาคต สี่ การร่วมมือกับศิลปินหรือธุรกิจอื่นๆ หมอลำ
X
Collaboration เพื่อขยายฐานลูกค้า หรือสร้างประสบการณ์ใหม่ให้กับผู้ชม เช่น การมีศิลปินรับเชิญที่เป็นนักร้องหรือนักแสดงประเภทอื่นๆ แบบ featuring กับหมอลำ รวมไปถึง การร่วมมือทางธุรกิจประเภทอื่นๆ เช่น ธุรกิจการศึกษา วงการนางงาม ภาพยนตร์ ละคร หรือแม้แต่ดิจิทัลมันนี่ ก็เป็นอีกหนึ่งโอกาสในการขยายทั้งฐานผู้ชม และผู้สนับสนุนธุรกิจอีกด้วย ห้า การคำนึงถึงความปลอดภัย สุขภาพของนักแสดงและผู้ชม เซฟ หมอลำ ผู้ชมบางกลุ่มมีความกังวลเกี่ยวกับปัญหาการทะเลาะวิวาท จึงควรมีการแบ่งโซนสำหรับนั่งชม และโซนสำหรับเต้น รวมไปถึงสุขอนามัย เพื่อสร้างความรู้สึกปลอดภัยในการเข้าชมการแสดงหมอลำ ทั้งผู้ชมและนักแสดง รวมถึงทีมงาน หก การบริหารต้นทุนและแรงงานของคณะหมอลำแบบลีน ลีน หมอลำ การบริหารจัดการวงหมอลำที่ลดต้นทุนให้ต่ำลง เพื่อให้ยังสามารถประกอบธุรกิจหมอลำต่อไปได้ในอนาคต เช่น การพัฒนาทักษะของแรงงาน Upskills Reskills ให้มีความหลากหลาย และการลดกระบวนการทำงานที่ไม่สร้างมูลค่า การนำเอาระบบหรือเทคโนโลยีมาใช้ รวมถึงการ outsource หรือเช่าซื้อสินค้า บริการภายนอก เช่น ชุดการแสดง ระบบเครื่องเสียง ไฟ เป็นต้น ทั้งหมดทั้งปวง เป็นสิ่งที่ทำให้อุตสาหกรรมหมอลำบันเทิง ออกสู่ตลาดสากล ในรูปแบบของ ซอฟต์พาวเวอร์ ได้
หากเราจะเห็นซอฟต์พาวเวอร์ของต่างประเทศที่ประสบความสำเร็จนะครับ ก็จะพบว่าทุนวัฒนธรรมเนี่ยที่ประสบความสำเร็จเนี่ยจะต้องมีการปรับประยุกต์เข้ากับยุคสมัยทั้งหมดเลย หมอลำก็เช่นเดียวกันนะครับ ในงานวิจัยของเราเนี่ยเราก็ค้นพบนะครับว่าข้อมูลความคิดเห็นของคนรุ่นใหม่ หรือแม้กระทั่งการปรับตัวของเอ่อวงเองเนี่ยมีความสำคัญอย่างมากต่อการอยู่รอดของธุรกิจหมอลำ โดยที่หมอลำเนี่ยจะต้องไม่ทิ้งแก่นที่แท้จริงของหมอลำก็คือลำเรื่องต่อกร แต่ทำยังไงนะครับ ให้ลำเรื่องต่อกรเนี่ยเข้าถึงกับผู้ชมทั้งที่เป็นลูกค้าหรือผู้ชมปัจจุบันได้มากยิ่งขึ้น แล้วก็ผู้ชมคนรุ่นใหม่มากยิ่งขึ้นได้นี่คือโจทย์สำคัญ ความสำเร็จของการเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของธุรกิจหมอลำเนี่ยต้องการได้รับการสนับสนุนและก็ส่งเสริมอีกมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวศิลปินเอง ผู้บริหารวง การจัดการวง หน่วยงานภาครัฐที่มีส่วนที่เกี่ยวข้อง หรือแม้กระทั่งการศึกษาวิจัยก็มีส่วนสำคัญนะครับ ในการที่จะผลักดันให้หมอลำเนี่ย เป็นซอฟต์พาวเวอร์ออกสู่สากลได้
สวัสดีค่ะ ท่านผู้มีเกียรติที่รับชมทุกท่านนะคะดิฉันชื่อ มิ่งสรรขาวสะอาดเป็นประธานโครงการหรือแผนงานคนไทย สี่จุดศูนย์ วันนี้ดิฉันรู้สึกมีเกียรติที่ได้มาแนะนำโครงการ เศรษฐกิจหมอลำนะคะ เศรษฐกิจหมอลำเนี่ยเป็นเรื่องที่เราให้ความสนใจนะคะ เพราะว่าเป็นอะไรที่เป็นท้องถิ่น ภูมิปัญญาท้องถิ่นและ วัฒนธรรมท้องถิ่นของอีสานแท้ๆนะคะ แล้วซึ่งก็มีคุณค่าทางเศรษฐกิจด้วย แต่ไม่ค่อยมีใครให้ความสนใจมาก่อนนะคะ แล้วก็เป็นเรื่องที่เราที่น่าจะศึกษา เพราะว่าการอยู่รอดในอนาคตของวัฒนธรรมใดๆก็ตามเนี่ย จะต้องสามารถที่จะมีความเป็นไปได้ทางเศรษฐกิจด้วย ความสำคัญอันที่สองของโครงการนี้ก็คือ เอ่อ จะเป็นโครงการตัวอย่างที่เราเห็นว่า อุตสาหกรรมหรือว่า วัฒนธรรมท้องถิ่นอย่างหมอลำซึ่งมีคุณค่าทางเศรษฐกิจเนี่ยจะสามารถฝ่าวิกฤตโควิด สิบเก้า ได้อย่างไร เพราะว่าโควิด สิบเก้า เนี่ยจะทำให้การที่มาชุมนุมกันเป็นไปไม่ได้นะคะ แล้วเศรษฐกิจหมอลำนั้นขึ้นอยู่กับการมาชุมนุมกันของประชาชนจำนวนมากนะคะ เพราะฉะนั้นหมอลำวงหมอลำทั้งหลายจึงจะต้องปรับเปลี่ยนการพัฒนาตัวเองไปไปเป็นออนไลน์นะคะ นี่ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากนะคะว่า สุดท้ายแล้วเนี่ยมันจะเป็นทางเลือกและทางออกใหม่หรือเปล่า ในเรื่องที่สามที่สำคัญมากและเป็นที่สนใจกันในเวลานี้ก็คือเรื่อง ซอฟต์พาวเวอร์ วัฒนธรรมถือเป็น จุดกำเนิดหรือว่าต้นตอของ ซอฟต์พาวเวอร์ อย่างหนึ่ง แต่โดยตัววัฒนธรรมแท้ๆนั้นน่ะไม่สามารถเป็น ซอฟต์พาวเวอร์ โดยทันที เพราะการสื่อสารระหว่างวัฒนธรรมไม่ใช่เรื่องง่าย การที่จะเอาวัฒนธรรมใดวัฒนถึงวัฒนธรรมหนึ่งให้กลายเป็นสากลได้นั้น ต้องอาจ มีการสร้างส่วนผสมใหม่ มีความเป็นสากลมากขึ้นและตอบรับกับ รสนิยมของ ผู้บริโภครุ่นใหม่ เจเนอเรชันใหม่ๆได้มากขึ้น โครงการนี้จึงมีความพิเศษตรงที่ว่าไม่ได้ศึกษาอัตลักษณ์ดั้งเดิมเท่านั้น แต่จะพยายามทำ Service Design หรือพยายามที่จะดีไซน์บริการแบบใหม่ของหมอลำให้เข้าถึงตลาดผู้บริโภคในวงกว้างทั้ง เจเนอเรชัน ใหม่ๆ และทั้งในต่างประเทศด้วยค่ะ
นะครับสำหรับวันนี้โครงการของเรา The Soft Power of หมอลำ สี่จุดศูนย์ นะครับ
นับเป็นความภาคภูมิใจอย่างยิ่งของชาวมหาวิทยาลัยขอนแก่น ที่เรามีทีมนักวิจัยที่ได้มุ่งมั่นศึกษา และสร้างงานวิจัยเพื่อพัฒนาสังคม นอกจากจะสร้างความสนุกสนานที่จะเกิดขึ้นแล้ว จะยังก่อให้เกิดการขับเคลื่อนเศรษฐกิจสร้างสรรค์
และการดำเนินธุรกิจหมอลำเพื่อให้สามารถแข่งขัน และต่อยอด จนสามารถเป็นซอฟต์พาวเวอร์ในอนาคตได้
งานวิจัยวันนี้มันเป็นการบูรณาการทั้งในด้านวิทยาศาสตร์ และศิลปศาสตร์ เป็นการศึกษาศิลปะและวัฒนธรรมด้วยหลักของวิทยาศาสตร์ ที่เราคุ้นเคยกันอยู่นะครับ และผมขอเปิดงาน The Soft Power of หมอลำ สี่จุดศูนย์ X ระเบียบวาทศิลป์ณบัดนี้ครับ ขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือกับท่านดรดนุช
<laughs>